สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้ก็มารีวิวในส่วนของรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยนะคะเผื่อใครกำลังตามหาอยู่ในส่วนของ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ Entry Z Edition แท้คันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ๆคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะเผื่อใครกำลังตามหารถสวยๆ โครงสร้างเดิม รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะอ๋อขอประทานอภัยพี่พี่จ๋าคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ Entry Z Edition ค่ะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ หากใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม โทรได้ แอดไลน์ได้ค่ะ ออกรถง่ายแน่นอนนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากช่วยจัดทุกคันดันให้ทุกเคสนะคะ หากใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ Z Edition แท้แน่นอนนะคะ เพราะอะไรพี่ๆดูจากด้านหน้าเลยโป่งล้อชัดเจนมากนะคะ ที่สำคัญในส่วนของกระจังด้านหน้าตรงเนี้ย เป็นโครเมียมนะคะ ก็คือแสดงให้เห็นว่าเป็น Z Edition แท้เนาะพี่ๆเนาะ ปีใหม่นะคะ เป็นรถปีใหม่เลย warranty โครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์เนาะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีตัดต่อดัดแปลงสวมซาก นะมั่นใจได้ค่ะพี่ๆขามั่นใจได้เลยนะคะ รถสวยนะคะ รับประกันให้ในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์เนี่ย warranty ให้สูงสุดถึง สอง ปีเลยด้วยกัน ที่สำคัญนะคะ รถทุกคันที่ร้านผ่านการตรวจรถนะคะ จากบริษัททิเชอร์ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยด้วยกัน มีใบเซอร์รับรองผลการตรวจให้ทุกคันค่ะ อ่ะ ดูในส่วนของ detail ตัวรถกันดีกว่าค่ะพี่ๆขาคันนี้นะคะ detail ตัวรถนะ ดวงไฟด้านหน้าเป็นฮาโลเจนนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมเดียวกันเลย ด้านล่างนะคะพี่ๆค่ะ ก็จะเป็นโฉมหน้าหมูป่าเนาะก็จะเป็นเหมือนเขี้ยวนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมเนาะ ถ้า Z Edition ไม่แท้ตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ แต่ถ้าแท้ต้องเป็นโครเมียม ในส่วนของกระจังด้านหน้าช่องระบายลมต่างๆ พี่รอยแตกรอยร้าวไม่มีให้เห็นโลโก้โตโยต้ามาแบบใหญ่ๆเลย นะคะ ใหญ่เลยใหญ่ๆเลย สภาพสวยๆนะคะ แต่สภาพสวยๆอ่ะดูในส่วนของยางกันบ้างค่ะคันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วเนาะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ล้อแม็กแท้เดิมโตโยต้าค่ะพี่ๆค่ะล้อแม็กจะอยู่ที่ขอบ สิบหก เนาะ นะคะ อาจจะล้างให้อีกทีหนึ่งนะรถยังไม่ได้ล้างนะคะพี่ๆค่ะคลิปล็อกซุ้มล้อนะคะ หัวนงหัวน็อตสวยๆ นะจ๊ะ ด้านข้างนะก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์นะคะ Hilux Revo นะ Hilux เป็นตัวอักษรนูนแบบโครเมียมขึ้นมานะคะ กระจกมองข้างจะดีไซน์สีดำด้านค่ะพี่ๆค่ะตัดสลับกับสีขาวของตัวรถได้อย่างลงตัวเลยมีไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะอ่าดูกุญแจกันสักก่อนคันนี้กุญแจเยอะมาก เยอะมาก พี่จ๋ามีกี่ดอกให้ไปหมดเลยกุญแจสำรองสำรองอะไรต่างๆให้ไปให้หมดเลย อ่ะ มือจับลืมบอกมือจับสีดำด้านนะจ๊ะในส่วนของกระจกคันนี้นะคะสัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มอกยังอยู่แสดงว่า กระจกแท้เดิมนะคะแต่ติดฟิล์มให้ใหม่นะคะ กระจกแท้เดิมแต่ติดฟิล์มให้ใหม่ค่ะดูในส่วนของ ภายในตัวรถกันสักหน่อยเริ่มกันที่แผงประตูค่ะพี่พี่ แผงประตูดีไซน์สีดำด้านเนาะตรงนี้นะคะแต่งผ้านะ แต่งสลับผ้านะกระจกจะปรับออโต้อยู่ที่ฝั่งคนขับนะคะด้านล่างก็จะมีลำโพงมีที่วางแก้วน้ำอะไรมาให้เรียบร้อยนะคะ หัวน็อต นี่เฉดสีเดียวกับตัวรถของแท้ของเดิมค่ะ โครงสร้างกันบ้างนะคะอาร์คกลมคมชัดค่ะพี่พี่ โครงสร้างอาร์คกลมคมชัดสวยๆคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูใหม่ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ warranty ให้ว่าเป็นไมล์แท้เนาะพวงมาลัยก็จะเป็นสามก้านหุ้มหนังอย่างดีเลย หน้าจอ touch screen เรียบร้อยนะคะพี่ๆนี่หน้าจอ touch screen ได้นะคะแล้วก็จะสั่งการผ่านเสียงได้ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้เลยนะคะ ลื่นปรืดลื่นปรืดนะพี่ๆนะ ในส่วนของเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ manual แบบหก speed นะคะ แอร์ก็จะปรับ manual ปรับความแรงลมได้สี่ระดับเบรกมือแบบดึงเนาะตรงกลางก็จะเพิ่มในส่วนของที่วางแก้วน้ำมาให้ช่องเก็บสัมภาระถือว่าให้มากว้างนะคะพี่ๆค่ะ บังแดดนี่สภาพก็ยังสวยๆนะคะไฟเพดานล่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะช่องเก็บแว่นนี่มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญงานนี้จะมีในส่วนของกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าค่ะเดินตะเข็บได้สีขาวเนาะ รอยตะเข็บก็ยังอยู่ดีไม่มีรอยขาดหลุดรุ่ยให้เห็นนะคะ สภาพรถสวยๆเลย มาดูในส่วนของแคปด้านหลังกันบ้างสัญลักษณ์มอกยังอยู่นะคะ คันนี้จะเปิดแคปได้ถึง เก้าสิบ องศาเลยค่ะพี่ๆขาประตูแคปด้านหลังก็จะแต่งสี two-tone เนาะมีลำโพงอะไรมาให้เรียบร้อยไว้ใส่ขวดน้ำได้นะคะน็อตเฉดสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะพี่ๆขายังสวยๆเลยนี่สีไม่ต่างน็อตไม่ขยับนะคะ ในส่วนของตอนหลังก็ถือว่าให้มากว้างนะพี่ๆนะ เบาะตอนหลังเป็นบุนะคะบุแล้วก็หุ้มหนังให้ นะตรงนี้เป็นผ้านะคะ ก็ถือว่ากว้างนะ โอเคเลยนะคะเผื่อใครที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานเนาะ แล้วก็สามารถที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวได้นะคะคันนี้น้องบีนก็แนะนำโครงสร้างสวยนะคะบอกเลยว่าวารันตีให้ทุกคันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนพยงพยางมีมาให้นะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ อ่ะ สภาพเบาะก็สวยๆนะจ๊ะให้มากว้างเลยใครสนใจคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะพี่ๆค่ะจะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เนาะพี่ๆเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะแม็กไลเนอร์นะเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆสภาพสวยๆเลยนะกระจกหลังนะคะมาพร้อมกับละลายฝ้าเส้นละลายฝ้าไม่ขาดค่ะ สภาพสวยๆนะโป่งล้อชัดเจนนะคะ นี่เลย โป่งล้อชัดเจนเนาะ ในส่วนของบั้นท้ายด้านหลังนะคะบั้นท้ายด้านหลังฝาท้ายเนาะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม มือจับนะคะเป็นสีดำด้านสัญลักษณ์โตโยต้าไฮลักซ์รีโวมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายดวงโตๆเลยพี่ๆนะคะ ไฟท้ายดวงโตๆเลยนะจ๊ะสภาพรถก็คือไม่มีรอยขนแมวรอยขีดข่วนให้เห็นนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวดูในส่วนของโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่ โครงสร้างฝั่งนี้กัน นี่อาร์คก็ยังสวยกลมคมชัดลองสอดมือเข้าไปนะคะพี่ค่ะ รอยอาร์คนะต้องตรงกันนะคะแสดงว่าเป็นอาร์คเดิมโรงงาน นะ รอยอาร์คตรงกันแสดงว่าเป็นอาร์คเดิมโรงงานเลย นะคะเบาะสภาพสวยๆนะคะ นี่เลย เบาะสภาพสวยมากนะคะ ตึบนี่ช่องเก็บของก็คือให้มาถือว่าโอเคเยอะอยู่นะคะ คอนโทรลด้านหน้าดีไซน์สีดำด้าน เอส ไอ เอส Airbag คู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะ กันรอยสภาพสวยๆนะพี่นะ นี่เลย ขอบประตงประตูนะคะ ก็สวยอาร์คสวยกลมคมชัดทุกจุดเลยนะคะ คุ้มมากสำหรับใครที่ได้ไปคุ้มมากนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะพี่ๆค่ะภาษีไม่ขาดพรบไม่ขาด หากใครสนใจนะคะ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ Entry คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้น รถสวย warranty โครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ หากใครสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม โทรได้ add ไลน์ได้ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลย มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย มีบริการทำสัญญาถึงบ้าน ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ถูกมากนะคะ หากใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลย แอบกระซิบนิดนึงว่าอย่ามัวแต่มองรถติดจองแน่นอนค่ะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องวินก็ขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคย คลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ชมอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากคลิปนี้พิมพ์คำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ คิดจะมีรถสักคัน คิดถึงน้องบีนเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวลาไปก่อนนะคะ จุ๊บจุ๊บ